ก็ กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ กลับมาพบกับช่องคมวันละนิดอีกแล้วนะฮะ ผมก็จะอัดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะครับ ก็ ผมไปเจอเนื้อหาหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ <coughs> ที่อยู่อเมริกานะครับ อยู่ทางออสตินนะครับ ก็ออสตินก็เป็นเมืองหนึ่งนะครับ อยู่ใน รัฐเท็กซัสนะครับ ก็คือประมาณทางตอนกลางๆ ตอนใต้ๆของอเมริกา แต่ว่า challenge ที่เขาทำ มันรู้สึก มันโดนใจกับที่ผมกำลังทำอยู่ ก็คือ เขาบอกว่าจะทำแบบ0ถึง1 ล้านดอลลาร์ นะครับ โดยที่ คือพื้นเพเขาเป็นคนแบบเป็นเศรษฐีครับ เป็นมหาเศรษฐีเลย แล้วเขาก็จะแบบว่า ปลอมตัวเป็นคนจน แบบว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มี connection ไม่มีตังค์ ไม่มีอะไรสักอย่างเลย นะครับ มันเป็น challenge ที่เขาแบบทำขึ้น ตอนแรกผมก็คิดว่าผมดูไป ผมคิดว่า มันเป็นเหมือนหนัง เป็นเหมือนซีรีส์ ปรากฏว่า อ๋อ มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงที่ ตอนนี้ก็ยังเป็นข่าว นักข่าวก็ยังตามจากเขาอยู่นะครับ บางทีก็มีดราม่าใน รู้สึกจะเป็นใน X ด้วย ในอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่เอาแหละ โอเค จุดเริ่มต้นที่เขาทำเนี่ย คือเขาจะทดลองว่า ถ้าเขาไม่มีอะไรเลย เขาจะสามารถที่จะรวยได้ไหมนะครับ โดยที่แบบเริ่มต้นโดยที่แบบไม่มี connection ไม่มีตังค์ ไม่มีที่อยู่ ไม่มีพื้นเพทางครอบครัวเลย คือประมาณเหมือนแบบอยู่คนเดียวครับ แรกๆเขาก็ออกมา แต่ว่าจุดที่ยากที่สุดก็คือของเขาก็คือเขาจะถ่ายคลิปของเขาไปด้วยว่าไว้เป็นหลักฐาน ทุกช่วงของชีวิตนะครับ ว่าเขาทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้ว นะครับ จะได้ย้อนกลับมาดูว่าหลักฐานที่เขาทำตั้งแต่วันแรกอะจนถึงวันที่เขาแบบมีธุรกิจสร้างเงิน 1 ล้านดอลลาร์เนี่ยเขาทำได้ยังไง จุดเริ่มต้นเลยคือเขา ออกมานะครับ ออกมาจากบ้านปุ๊บ กับกระเป๋าอันนึงนะครับ แต่งตัวธรรมดา แล้วก็ปลอมตัวเปลี่ยนชื่ออะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แล้วเขาก็อันดับแรกคือเขาไปเหมือนสมัคร แอปขับรถ ส่งอาหาร นะครับ ปรากฏว่า เขายืนยัน คือตอนแรกก็มีปัญหาเลย คือเขายืนยันตัวตนไม่ได้ เพราะว่าเขาใช้ชื่อคนละชื่อ 2เลยคือเขาสมัครแอปส่งอาหารโดยที่เขาก็ยังไม่มีรถเลย นะครับ แล้วเขาก็ไป เหมือนไปขอทานแถวๆในเมืองออสตินอ่ะ แต่ปรากฏว่า มันไม่มีคนที่จะมาแบบให้เงินให้อะไรเขา อันนี้คือเท่าที่ผมจำได้นะ ผมก็ ดูแบบคร่าวๆไม่ได้ละเอียดมาก แล้วก็เขาก็ไป แบบ เหมือนเขาก็อัดลงใน YouTube เรื่อยๆแหละอัดลงใน YouTube เรื่อยๆก็จะมีชายคนนึงติดต่อไป ก็เหมือนกับให้ที่อยู่ให้อะไรเขาเหมือนได้รับการช่วยเหลือ แต่ว่าชายคนนั้นอ่ะไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆนะครับว่า เขาคือมหาเศรษฐีที่ปลอมตัวมาคือเขาไม่รู้ แล้วทีเนี้ยเขาก็ไปเหมือน เขาก็เหมือนแบบว่าเปิดแบบบริษัทอีคอมเมิร์ซ อยากจะเปิดบริษัทอีคอมเมิร์ซเขาก็เลยไปที่แบบ feel เหมือนแบบ market อะ feel ประมาณแบบเป็นตลาดอะ แล้วก็ไปเดินเดินเดินดูว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ไหนสินค้าตัวไหนน่าสนใจ จะได้เอามาแบบตกลงกับคนที่เขาขาย เขาขายออฟไลน์อยู่แล้วนี่เราทำอีคอมเมิร์ซนี่เราทำเป็นอยู่แล้ว แต่ต้องบอกว่าการที่เขาเริ่มต้นจากศูนย์จากอะไรพวกเนี้ยเขาก็ยังมีความรู้ยังมีอะไรอยู่ ทีนี้ ปรากฏว่า เขาก็ได้สินค้าตัวหนึ่งดิวกับคนขายคนนึงเขาก็สร้างบริษัทอีคอมเมิร์ซขึ้นมาปรากฏว่ามันเหมือนแบบ มีในจุดหนึ่งคือเขาเหมือนแบบว่าผมใช้เวลาแบบ อยู่กับ ตรงเนี้ยนาน โอกาสที่ทำให้เขาแบบเปิดธุรกิจแล้วก็ได้เงิน1 ล้านดอลลาร์มันเป็นไปได้ยาก แล้วก็ปรากฏว่าไปมาเหมือน คนที่แบบดิวการค้าด้วยเหมือนจะยกเลิกสัญญาก็ไม่ได้ไปต่อ ทีนี้เขาก็ปั่นจักรยานไปเรื่อย ไอ้ตรงจักรยานได้มายังไงผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดเพราะมันมีเป็นสิบสิบคลิปเลยครับ ผมก็ไม่ได้ดูทุกคลิป ก็ปั่นจักรยานไปเจอบ้านหลังหนึ่งนะครับมีอยู่4ห้องนะครับค่าเช่าเดือนละ 4,000 ดอลลาร์ต่อเดือน เขาก็นั่งคิดมีอยู่5ห้อง หมายความว่าถ้าเขาแบบหาคนมาเช่าห้องละ 1,000 ดอลลาร์ได้เนี่ย ไอ้ห้องอีกห้องหนึ่งเขาก็จะอยู่ฟรี นะครับในระหว่างนั้นมันก็มีปัญหามากมายมีนู่นมีนี่มีนั่นมาแล้วเขาก็เปิดอีคอมเมิร์ซต่อไป เขาก็เหมือนไปสนใจผลิตภัณฑ์หนึ่งเป็นเกี่ยวกับ กาแฟ รักสุนัข ซื้อกาแฟก็ feel เหมือนแบบซื้อกาแฟก็จะได้บริจาคให้สุนัขด้วย อะไรประมาณนั้นเขาก็เริ่มโพสต์ลง TikTok แล้วปรากฏว่าคลิปใน TikTok มันดันเป็นไวรัลขึ้นมานะครับแต่ว่านั่นยังไม่ได้จุดที่ทำให้เขาแบบได้เงินเป็นล้านดอลลาร์นะ แต่ปัญหาใหญ่ ที่เขาทำไปสักพักหนึ่งแล้วก็พบ ก็คือพ่อของเขานะครับได้รับข่าวว่าป่วยเป็นมะเร็ง ก็ลามไปถึงตับถึงปอด คนที่เป็นโรคนี้ เขาบอกว่าโอกาส 14% ที่จะรอด นะครับเขาก็เลยแบบไป เอาพ่อมาออกคลิปด้วยว่า งั้นผมจะยุติ challenge นี้นะ ผมจะไม่ทำต่อแล้วเพราะว่าผมต้องไปดูธุรกิจที่พ่อทำไว้ด้วยธุรกิจของเขาแล้วก็ดูแลรักษาพ่อที่ <coughs> ดูแลรักษาพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็ง <coughs> อะไรอย่างนั้น ทีนี้ เขาก็ทีนี้ก็แบบออกมานั่งคุยกับพ่ออะไรเงี้ย พ่อก็บอกว่าลูกไม่เป็นไรพ่อเข้าใจในภารกิจใน challenge นี้มันไม่ได้แค่ว่าการหาเงิน แบบ1 ล้านดอลลาร์แล้ว แต่มันมากกว่านั้น มันมากกว่านั้นที่เราจะได้ ปรากฏว่าเขาก็เหมือนแบบอยากจะปิด ช่องอยากจะล้มโปรเจกต์นี้ แล้วก็มี คนปริศนาในโลกออนไลน์ที่ติดต่อเข้ามาที่ทำให้เปลี่ยนความคิดเขาไปเลย ติดต่อมาว่าฉันกำลังแบบท้อแท้แล้วก็ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วในชีวิต ขอบคุณคลิปของคุณมากที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบมีความหวัง ที่จะก้าวต่อไปเขาก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำทำทำไป รู้สึกว่าตอนนั้นเขาจะหาเงินได้ประมาณ 30,000-40,000 ดอลลาร์มั้ง ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากซึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างที่แบบเยอะมาก แล้วปรากฏว่า challenge หรือภารกิจพวกนี้ก็ถูกยกเลิกไปอย่าง ถาวร เพราะว่า หนึ่งเลยเขามาประกาศเขาบอกว่า ถ้าผมฝืนทำต่อไปมันใช้เวลาใช้เงินใช้ทุนใช้อะไร ในชีวิตของเขาเยอะ และอย่างหนึ่งคือพ่อก็ป่วยแล้วก็ ถ้าพ่อเป็นอะไรไป ธุรกิจ ของบ้านเขาที่สร้างมามันจะจบลงทันที มันก็เป็นอันที่ว่า challenge นี้มันจบลง แต่สิ่งที่ผมได้คืออะไรสิ่งที่ผมได้คือ ขนาดคนที่ มีความรู้ แล้วประสบความสำเร็จมาแล้ว มีประสบการณ์ เริ่มต้นจากศูนย์ ยังค่อนข้างที่จะทำการที่จะเปลี่ยนจากคนจนเป็นคนรวยมันค่อนข้างที่จะยากมาก ถ้า พื้นเพครอบครัว ไม่ได้ปูทางไว้ให้สักนิดหนึ่งเช่นอย่างน้อยมีบ้านไว้ให้ มีปัจจัยสี่ไว้ให้ ไม่จำเป็นต้องมีมาก มันก็ยังพอได้ มันก็เลยทำให้ผมเห็นถึงปัญหาเยอะแยะมากมายมันก็เลยสะท้อนกลับมา ในตัวผมว่า ใน challenge ที่เราตั้งไว้เนี่ย จาก0ถึง100เนี่ยแต่คำว่า100ของผมคือหลักล้าน หลักล้านบาทเลย เนี่ยอย่างเนี้ย ที่ผมทำมาหมด อันนี้เป็นหน้า Shopee Affiliate 1อาทิตย์ที่ผมศึกษาเรื่องการยิง ad ยิงเข้า Facebook ADS นู่นนี่นั่นปรากฏว่า มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะมาก ad ไม่ติดมั่ง ad ไม่กิน สินค้า เขา แบบเราเดินตามหลังเขาตลอดอะอย่างคนเก่งๆเขาจะมีเครื่องมือ ใช้ Kalodata เพื่อดูสินค้าที่ว่าเทรนกำลังขึ้นสินค้ามาแรงยอดฮิตสินค้ามาใหม่ หรือค่าคอมดีๆคือผมไม่ได้มีเครื่องมือตัวนั้นเพราะว่าถ้าใช้เครื่องมือ Kalodata เนี่ยจะเสีย เงินแบบ ก็เดือนหนึ่งหลักแบบหลายพันหรือถ้าเป็นแบบ feel แบบ business เลยก็คือ 10,000 บาทต่อเดือน ถามว่าสิ่งที่ผมจะสื่อสารคือว่า โอเคก่อนที่ผมจะทำ challenge เนี่ยผมรู้ว่ามันยาก ยากมาก ถ้าถามว่าโอกาสในความเป็นไปได้ของผม ในวันเนี้ย มันไม่ใช่คอนเทนต์ มันคือเรื่องจริงที่ผมกำลังทำ อยู่ให้ผู้ชมได้ดู จาก0ถึง100ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ศูนย์ ซะทีเดียวแต่ แค่ 20-30% แล้วจะไปถึง100ผมว่ามันก็ยากในการที่แบบ จะหาเงินได้เป็นล้านแต่ผม คิดว่า ผมก็จะทำ เพื่ออัดเป็นหลักฐาน ในทุกกระบวนการในทุกอย่างเพื่อให้ อนาคต กลับมาที่จะแบบตรวจสอบได้ว่า แต่ละวันผมดำเนินการอะไรไป โอเคผมอาจจะมีข้องแวะ เล่าในเรื่องอื่นบ้างหรือทำพอดแคสต์บ้างแต่ว่า ก็นั่นแหละครับ แน่ละมันเลยเป็นความสนุกของ YouTube ที่ผมทำได้ทุกวันเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันแปลเปลี่ยนเป็นทำอาหารได้พากินเที่ยวพาอะไรได้ ไม่ว่าจะผมกินอาหารอยู่ หรือพาเที่ยว หรือทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย ผมก็อาจจะสอดแทรกในเรื่องของสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ว่าผมตอนนี้ดำเนินการอะไรไปถึงตอนไหนแล้ว แล้วมาอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ย ยุคปัจจุบันเป็นยุคที่ทุกคนใช้ connection หลายๆอย่างในชีวิตที่จะได้มันมาซึ่งความสำเร็จ อย่างน้อยไม่ใช้เลยอันดับแรกคือคุณใช้ตังค์ คุณใช้พื้นฐานครอบครัวคุณใช้ตังค์ใช่ครับ ผม แน่นอนสิ่งที่ผมทำผมต้องต่อสู้กับคนอีกเป็นล้าน ต่อสู้กับคนที่เขาพร้อมมากๆอีกเป็นล้าน หมายความว่าถ้าผมทำได้มันจะเป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์และก็เหลือเชื่อมากๆผมกล้าพูดแบบนี้เลย พื้นฐานของผม ไม่ได้แบบ มีอะไรเลยคือ ชีวิตพ่อคือทำก่อสร้าง แม่คือ อยู่บ้านเช่าข้าวซื้อ ครั้งหนึ่งแม่ผมเคยอยู่แบบ ห้องเช่าแล้วก็ คือผนังแบบอ่อนๆบางๆอ่ะ คือโยกไปโยกมาได้คือพูดอะไรเบาๆก็ยังได้ยินอ่ะห้องข้างๆอ่ะ ทุกอย่างถูกปิดทึบหน้าร้อนร้อนตับแตก เปิดพัดลมก็ไม่เย็น ที่แย่สุดกว่านั้นคือห้องน้ำรวม ห้องน้ำรวม เพราะอะไรเพราะมันถูก เพราะอยู่แบบนั้นมันถูก ต้องอยู่ เพื่อลูก เพื่อลูกต้องอยู่ ไอ้จุดนี้แหละที่เป็นจุดที่ทำให้ผมคิดว่า ก็อยากจะทำอะไรเพื่อแม่ สักครั้งหนึ่ง แล้วคำว่าสักครั้งหนึ่ง แน่นอนแหละคำว่าครั้งหนึ่งมันไม่ได้บ่อย ผมก็อยากจะทำให้มันแบบโคตรยิ่งใหญ่ไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมตั้งใจในการทำ challenge พวกเนี้ย ผมอยากจะพิสูจน์ว่าโลกยุค ปัจจุบันอินเทอร์เน็ต worldwide มี AI หลายตัวเข้ามาช่วยเหลือของเราเนี่ย ผมได้ใช้ประโยชน์จากมันไหม อินเทอร์เน็ตผมได้ใช้ประโยชน์จากมันไหม AI ผมได้ใช้ประโยชน์จากมันไหมแต่ปรากฏว่า 90% หนึ่งเลยคือคนรู้ว่ามันมีแต่ใช้ไม่เป็น ถามตอบผมไม่นับเป็นมัน basic แต่เอาไปใช้ใน business ในธุรกิจในงานหรือหาคำตอบเจาะลึกเชิงลึกจริงๆผมว่าน้อยคนมากที่ใช้เป็นการสร้าง prompt ภาพหรือวิดีโอต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก ที่คนจะใช้เป็นจริงๆเอาไปใช้ในเชิงธุรกิจยิ่งแล้ว ซึ่งใช่ครับ ตัวผมเองก็ทำไม่เป็น ก็พยายามเรียนศึกษาอยู่ แต่ในขณะเดียวกันงานที่ผมทำอยู่ในแต่ละวันมันก็ แทรกแซงความเหนื่อยล้า ที่ทำให้ผมแบบนอนเถอะ ไม่ต้องไปศึกษา ผัดวันประกันพรุ่งพรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่ วันจันทร์เฮ้ยเดี๋ยววันอังคารเอาวันอังคารเดี๋ยววันพุธเอาสุดท้าย หมดไป1อาทิตย์ จากอาทิตย์เป็นเดือนจากเดือนเป็นปีสุดท้ายแล้ว ผมไม่ได้อะไร แล้วมันมีข้อเสียยังไงมันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรหรอกครับแต่ว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ผมปรารถนาในชีวิต ที่ผมอยากจะอยู่แบบธรรมดาต่อไป โอเคใช่แหละครับสิ่งที่ผมปรารถนาไว้เงินมัน ไม่ได้แบบจะดูพิเศษหรือดูแบบ เปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นคนที่วิเศษมันก็ไม่ใช่ แต่เจตนาที่ผมทำคลิปเนี้ย หรือ challenge พวกเนี้ยคือ ผมอยากจะพิสูจน์ว่า เฮ้ยพวกคุณเป็นคนที่ทำงานประจำในทุกวันเหนื่อยล้า หิวข้าวอาบน้ำนอน พวกคุณถ้าอยากจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง หรืออยากจะมีเงิน เป็นล้าน เฮ้ยพวกคุณก็ทำได้ดิเพราะว่าผมก็ยังทำได้เลย แต่วันนี้ผมคงพูดไม่ได้เพราะว่ายังไปไม่ถึงในจุดๆนั้นแต่ว่า เร็วๆนี้อาจจะมี การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผม ซึ่ง ผมพูดไปหลายคลิปมาก เดี๋ยวยังไม่ขอแบบ เปิดตัวว่าสิ่งที่ผมจะทำต่อไปคืออะไร แต่รับรองว่า อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ทำให้ผม เปิดธุรกิจแล้วอาจจะมีเงิน หลายล้านบาทก็ได้ ในจุดนี้ เป็นจุดที่พลิกชีวิตผมเลย แต่ว่ามันไม่ทั้งหมดมันก็อยู่ที่ตัวผมด้วยว่าผมจะ ดัดแต่งดัดแปลงสิ่งเหล่านั้นยังไงที่ผมได้รับโอกาสตรงนี้ หรืออาจจะ ไม่ได้ ก็ได้หรืออาจจะผิดแผนก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ผมบอกไว้ก่อนอาจจะไม่ได้ทำหรืออาจจะไม่ได้รับโอกาสตรงนั้นแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมมีเป้าหมายที่ ต้องการ ที่จะมีเงินเป็นล้านเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่าง ใช่ครับไม่ใช่การซื้อของ ไม่ใช่การซื้อของทุกรูปแบบบ้านรถแบรนด์เนม iPhone ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมไม่ได้เอาเงินตรงนั้นไปซื้อ ผมไม่ได้อยากมีเงินเพื่อจะไปซื้อตรงนั้น แต่โอเคระหว่างทางมันอาจจะไปซื้อบ้างนั่นคือสิ่งที่ผมอยากได้ แต่จุดประสงค์ลึกจริงๆที่ผมจะทำคือ ผมทำเพื่ออะไรบางอย่าง เพื่ออะไรบางอย่างจริงๆแล้วมันมีความหมายต่อผมมากๆมันมีความหมายต่อผมมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยมีโจทย์ที่ว่า ผมมีแค่หัวข้อเดียวเลย คำตอบเดียวเลยคือทำให้ได้และทำให้ได้ แล้วก็ทำให้ได้เท่านั้น ถ้าผมทำไม่ได้คือ จิตวิญญาณบางอย่างผมอาจจะ ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอย่างนั้นเลย เพราะผมสามารถอยู่แบบนี้ก็ได้ กินมีใช้ ไปวันๆหิวก็กินง่วงก็นอน หยุดก็ออกเที่ยว ได้ครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับมาก ได้ แต่ประเด็นคือผมมีเป้าหมายที่มันมากกว่านั้น ที่ผมจำเป็นต้องทำ และผมอยากทำ แล้ว มันเป็น สิ่งที่อันนี้ปี68ปี68มันเป็นสิ่งที่ ที่ผม อยากจะ ทำเพื่อ ลบเรื่องราวบางอย่างใน10ปีที่ผ่านมา ใช่ครับ10ปีที่ผ่านมา คือวันนี้ผมเติบโตมากขึ้น แบบ เติบโตมากขึ้น กับความคิดกับอะไรหลายๆอย่าง มันก็เป็นพื้นที่ ที่ผมได้ออกมาพูดในความเป็นตัวของผมเอง แล้วผมย้ำทุกอย่างว่า นี่คือไม่ใช่การวางคอนเทนต์ แต่นี่คือชีวิตจริง อย่างผมยิงแอดไป ก็ ยิงแอดไป Facebook ADS ก็ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้รายได้กลับมาเลยสักบาท แต่ว่าทำใน TikTok ก็พอได้บ้างครับทำใน TikTok พอได้บ้าง พอได้บ้าง พอได้แบบขำๆ ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟไป แต่ก็ไม่ได้ถึงกับจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ก็พอได้ ผมก็พยายามลงทุกวันอยู่ บางคนลงก็ปังมากบางคนลงก็เงียบ ก็นั่นแหละครับผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวแปรอะไรบางอย่างที่แบบ มันต้องมีตัวแปรดิ บางคนทำปังบางคนทำไม่ปัง มันต้องมีตัวแปร อะไรบางอย่างซึ่งผมยังหาแก่นแท้ แก่นสารตัวนั้นออกมาไม่ได้ นี่ครับก็คือหนึ่งในสิ่งที่ผมจะแชร์กับเพื่อนๆก็คือเรื่อง ในช่วงแรกของคลิปก็เกี่ยวกับ ชายคนหนึ่งที่ทำ challenge จาก0ถึง100จาก0ถึง1ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ตอนนี้ล้มเลิกไป สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือ ขนาด มีความรู้ขนาดนั้น ยังทำมันได้ยากผมไม่ได้อยากจะพูดให้มันท้อแต่ผม แค่พูดอยู่ในโลกของความเป็นจริง ขนาดแบบมีความรู้ ขนาดนั้น มี mindset อย่างนั้นแล้วค่อยทำได้จริงๆยังยาก ถ้าเทียบกับคนธรรมดาคือ จบเลย แล้วคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานแบบปัจจัย4บ้านเงิน ไปกันใหญ่ โอกาสที่จะแบบ อย่าว่าแต่รวยเลย แค่มีกินมีใช้ไปวันๆมันก็ยังยาก นั่นแหละครับคือ มันคือสิ่งที่ ผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็อาจจะมี อยู่ หลายคลิปหลายอะไรมากมายที่ พยายามแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็เป็นว่า วันนี้เป็นวันที่ 22 ตุลาคม 22 ตุลาคม ก็คืออีกไม่กี่วันผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตผมบ้าง ที่พูดแบบนั้นเพราะว่า มันมีเหตุบางอย่างที่ แน่นอนครับเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตให้เพื่อนเพื่อนดูแน่นอนว่า มันมีอะไรที่ จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตของผม แน่นอนครับ แต่ถ้ามันไม่มีผมก็จะบอกว่ามันก็ใช้ชีวิตไปแล้วก็ทำตามความฝันไป อาจจะดูงี่เง่าดูโง่หน่อยสำหรับ คนที่แบบ ดูแบบไม่ได้น่าสนใจอะไรแล้วก็มาทำ challenge อะไรที่มันเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละครับอยากจะบันทึกหลักฐานไว้ทุกอย่าง เอาไว้ดูด้วยของตัวเองว่า แต่ละช่วงแต่ละปีผ่านอะไรมายังไง ก็ไว้ เจอกัน คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นเกี่ยวกับ แชร์ ในสิ่งที่ตัวเองได้เจอได้พบมาแล้วก็ อาจจะเป็นความรู้ต่างๆที่ ดูน่าสนใจผมเอามาแชร์นะครับ ส่วนเรื่องการอัปเดตว่าผมทำอะไรก็อาจจะไม่ได้อัปเดตในทุกวันแล้วอาจจะเป็น เดือนหนึ่งหรือ สัปดาห์หนึ่งนะครับที่ต้องเอามาอัปเดตนะครับเพราะว่า ถ้าอัปเดตทุกวัน อาจจะ ดำเนินการผลงานนั้นอยู่นะครับอาจจะข้อมูลไม่ครบถ้วน ในส่วนที่ ผมอยากทำ แต่ว่าในสิ่งที่ผมเล่าไปก็อาจจะแบบ สอดแทรกในเรื่องที่ผมกำลังทำอะไรอยู่ บ้างนะครับ โอเคครับไว้ อาจจะเห็นผม วันนี้ผมค่อนข้างเหนื่อยนิดหน่อยครับอาจจะเห็นผมพูดแบบตะกุกตะกักหน่อยบางวันก็อาจจะพูดลื่นนิดนึงแต่วันนี้ผม ก็ถ้าให้พูดแบบตรงๆคือมีเรื่องเครียดแล้วก็เรื่องอะไรค่อนข้างเยอะครับ ก็เลย อาจจะพูดแบบ วักวนตะกุกตะกักหรือสีหน้าอาจจะดูไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ นะครับ ก็ ไว้ วันหนึ่งผมก็คงจะสดใสขึ้นได้ อาจจะมีความสุขกว่านี้ ขึ้นได้ครับยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากครับมีอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ ได้ครับ ไว้เจอกันครับ